ฮัลโหลสวัสดีจ้า วันนี้ตุ๋ยจะมาทำครีมหรือน้ำยาหมักผมเองนะคะ ด้วยสูตรของตุ๋ยเองนะ โอเค focus for me please. โอเค ก็คือไข่แดง ไข่ไข่แดงสองฟองนะคะ โอเค อ้าว <laughs> ลืมเดี๋ยวนะ ทำในครัวเลยค่ะ สบายสบายนะ ต้องการแค่ไข่แดงเนาะโอเค คือหมัก หมักบำรุงผมให้ผมนิ่มแล้วก็ผมที่ไม่แข็งแรงเอ่อหลุดร่วงนะคะ ก็ปลูกผมด้วยนะ ผมจะได้นุ่ม ผมที่เราเสียแล้วก็รีแพร์ให้มันดีขึ้นให้มีน้ำหนักอะนะจ๊ะดกเงาดำเนาะเดี๋ยวนะตวักเอาแต่ไข่แดง โอเค โอเค ไข่ไม่ค่อยสดกรอบเนาะลองทำดูนะจ๊ะ โอเค ไข่แดงแล้วสองอันนี้ไข่สดสวยมากเมื่อกี้นี่แสดงว่าไม่ค่อยสดนะเนี่ยโอเคจะได้ไข่แดง ไข่แดงสองแล้วก็ครับจากนี้ก็จะผสมผสมทั้งหมดเลยนะคะ ผสมทั้งหมดเลยแล้วก็ เดี๋ยวค่อยมิกครั้งเดียวเนาะอันนี้สามช้อนเบียร์ เบียร์ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ที่หมักผมจะทำให้ผมนุ่มนะจ๊ะสองช้อนโต๊ะ ลงไปเลยโอเคสองช้อนโต๊ะ ตามด้วย olive oil อันนี้ fresh one นะ อันนี้ strong one เนี่ย extra virgin olive olive oil. Can you put up there? Can see me as well, okay? Alright.
ตามด้วยเอ่อ อันนี้จะใช้เอ่อ สองช้อนโต๊ะนะ เขียนไว้กันลืม <laughs> หนึ่งช้อน โอเค สองช้อนโต๊ะ ปิดก่อนนะเดี๋ยว กันหก ปิดคืนได้ปะ โอเค คือตุ๋ยจะใช้ตัวนี้ อันนี้เป็นยาปลูกผมนะ อันนี้ดีมากๆเลยนะ นิ่มมากเนี่ยยี่ห้อนี้ใครเห็นที่ไหนซื้อเลยนะคะ ผมจะนิ่มมากเลย มันเป็นยา ปลูกผมอะ Grow Hair one hundred percent อันนี้คงจะเป็นใบกัญชาหรือเปล่า น้ำ oil กัญชา oil เปล่า ก็เหมือนไอ เหมือนลูก เขาเรียกอะไรบ้านเราอะ อะไรปะ มะม่วงเทศอะไรเนี่ยนะ ตัวก็ใส่แบบหนึ่งหลอดนะคะ บีบใส่หนึ่งหลอด นี่เลยประมาณนี้นะหนึ่งหลอดนะ ลงไปเลยค่ะ อันนี้ oil for grow hair นะ hair grow hair grow ตัวมีเอ่อ grow collagen สำหรับ forty plus สี่สิบปีขึ้นไป อายุ สี่สิบ ปีนะใช้ได้ <laughs> อ่า skin hair and nail ใช้ดื่ม mix กับน้ำดื่มแล้วตุ๋ยจะลองผสมไอ้นี่ มันจะทำให้ผมเราลื่น รื่น รื่น รื่นนะ เส้นผม ใส่ไปเลยฝาหนึ่ง นะฮะ โอเค โอเค เห็นไหม ถ้าคุณเห็นในนี้โอ้ดีมาก ๆ เลยนี่ one hundred original เอ่อ a natural oil แต่จะไม่ใช้อันนี้ mix นะ โอเค I forget it for me a minute, okay? Thank you. That's okay. I just found uh, the thing.
Yeah.
ตุ๋ยจะไม่ใส่ไอ้ที่มีที่ปั่นนะ แต่ไม่ปั่นเพราะมัน อันนี้มันก็ mix ได้แล้วนะ หรือใครอยากจะปั่นก็ได้นะคะ มันจะ mix ได้ดีแต่ว่าตุ๋ย อืม มันไม่ได้ทำส่วนมากเนาะ ไม่ต้องล้างไอ้นั่นเดี๋ยวเราก็ทำง่ายๆไปเลยนะ นี่ก็เข้ากันแล้วนะ หอมเบียร์นะ <laughs> หอมเบียร์ nice beer ซีว่าได้ นี่ทำชากินร้อนอุ่นมันหนาว เพิ่งออกมาจากข้างนอกไปช้อปปิ้งมามัน อากาศหนาวเดี๋ยวดื่มเอเนี่ย jasmine tea มันหอมมากๆเลยมันมีดอกเอ่อมะลิด้วยเนี่ยตัวนี้ นะ เนี่ย มีดอกมะลิมีดอกมะลิแห้งด้วยเห็นไหมเนี่ย jasmine tree หอมมากเลยเนี่ยชอบติดใจเนี่ยหอม นี่จะพอผมฉันไหมเนี่ย ถ้าใครผมยาวผมหนานะคะคุณเพิ่มปริมาณได้ประมาณไข่สามฟองแล้วก็เพิ่มสมมติตุ้ยใส่อ่าไข่แดงสองใช่ไหมอันนี้ก็สองแล้วก็เพิ่มเป็นสามก็ได้นะอืม ก็เบียร์สามนี่นะเออ เบียร์สาม ลืมไป ตุ้ยใส่ไปแค่สองเอาใส่ช้อนหนึ่ง มันต้องสามนะ อุ้ย นี่ปิดได้ด้วย ใส่อีกอันใส่อีกช้อนหนึ่ง หนึ่งช้อนโต๊ะ อุ้ย เลอะเทอะจัง sorry นี่ we go โอเค ทำอะไรหน้าตาซีเรียสไปหมดเลย <laughs> mix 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 mixing mixing เห็นไหม ซีว่าได้ darling ใช้ลูกชายนะลูกชายช่วยนะ ลูกชายน่ารัก My baby son My lovely son help me. You can put up speed boy. แม่ก็เกรงตาม ก็หมักไว้ประมาณเอ่อ นะ สิบห้านาทีหรือสามสิบนาทีนะคะ ผมเราจะได้นุ่มใช้เวลาหน่อยนึงเนาะ ประมาณสิบห้านาทีนะ หรือสามสิบนาทีได้นะ คือ make sure นะคะ ต้องทำให้มั่นใจว่าเออเขา ส่วนผสมเข้ากันดีหรือยังเนาะ สีก็ออกจะมาประมาณนี้เนาะออก เหลืองๆครีมๆเนาะไข่แดง อุ๊ย หกซะแล้ว จะได้แล้วล่ะ ทอดไข่เลย <laughs> Can do omelette ทำแบบ นี่ โอเคแค่นี้ก็ได้แล้วนะคะเด็ก โอเค ครับมามีละ โอเค เดี๋ยวจะไปลองหมักดูนะคะ ดูพี่กับจะไปกันสีไหมจ๊ะ เนี่ยก็จะเป็นสีนี้นะคะเดี๋ยวตุ้ยจะไปลองหมักดูประมาณ สิบห้านาทีหรือสามสิบนาทีนะคะเดี๋ยวก็เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีนะคะ โอเคค่ะ ค่ะ วันนี้ทำไอ้ ครีมหมักผมเองนะคะ ไข่แดงด้วยไข่แดงแล้วก็ออย น้ำมันมะกอกอะไรเงี้ยจ้ะ เนาะพี่น้อง วันนี้ทำผม น้ำยาหมักผมเองนะก็ทิ้งไว้ประมาณสิบห้านาทีหรือยี่สิบนาทีเนาะ ตามสะดวกนะคะ บางคนก็ไว้เอ่อสิบ บางคนก็ไว้เอ่อสิบห้านาที หรือยี่สิบนาทีสามสิบนาทีนะ อ่าต้อง take time หน่อยนึงนะจ๊ะ เพราะมันจะได้ซึมซับเขาเอ่อผิว เอ่อรูขุมขนของเส้นผมของเขานะ อืม เห็นไหมอู้ดูเงาเลยนะดู ไข่แดงสองฟอง เบียร์สามช้อนโต๊ะ ก็ ออยน้ำยาปลูกผมแล้วก็เอ่อ หนึ่งหลอดเนาะอืม ตุ้ยทำคลิปไว้โอเคเนาะ อ่าทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบสามสิบ นาทีนะ หรือใครจะทิ้งไว้สักสิบห้านาทีนะ ตุ้ยจะทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาที นะ หรือทำอะไรเพลินๆก็ประมาณ สามสิบ นาที เนาะแล้วมาดูอีกครั้ง <laughs> อืม โอเค ไหม ดูดิ ขนาดยังไม่ล้างไม่สระนะ ก็ทำไปเลยเนาะ โอเค อันนี้หมักเสร็จแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้จ้ะ ตุ๋ยจะไม่เป่าไม่ใดไม่ รีด ร้อนนะคะ เพราะเพราะอะไร เพราะว่าผมตุ๋ยมันเสียมันแห้งกรอบอยู่แล้วเนาะอืม ผมเสียนะพี่น้อง อืม ก็เลยพอ พยายามบรีดบ่เอ่อเป่าบรีดน้ำมันร้อน ไม่ได้เฮาผมเสียผมฟูมันจะแห้งกรอบมันยิ่งตายเสียกว่าเก่านะตุ๋ยกำลังฟื้นฟูกำลังบำ บำรุงมันเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ว่าเป็นวัดพี่น้องอนุญาตบัตรครับ ผมเห็นไหมนี่ ปลายมันนี่ ทำสีเยอะ ทำสีเยอะไฮไลท์เยอะ เสียหมดเลยนี่ ก็เลยช่วงนี้บำรุงอย่างเดียวนะคะ นี่ ไอ้ที่หมักไข่ไปในนุ่มนะ นุ่ม นุ่มลื่นนี่ยังไม่ได้ใส่น้ำมันเลยนะ รู้สึกได้นะนุ่มนะ หอมเนี่ย นะ โอเค <laughs> ลูกชายกลัว กล้อง โอเค บ๊ายบายจ้า สุด สุดหมักไข่